สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของ เดือนธันวาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภกันก่อนนะครับ โดยในช่วงเดือนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมด 3 ดวงค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะ ก็จะมีดาวมฤตยูนะครับ ถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษและโคจรพักองศา พักองศาคือการถอยหลังในทางภาษาโหรเนาะ ส่วนดาวศุกร์นะครับ โคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วคือเสิร์ชส่วนดาวอาทิตย์โคจรปกตินะครับ ก็มี 3 ดวงมีการโคจรยกย้ายราศี เดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของดาว ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลข 6 ได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งประตรงกันข้าม ไปอยู่ในตำแหน่งประแปลว่าดาวประจำตัวเนี่ยอ่อนกำลังลง ประแปลว่าไม่เข้มแข็งนะครับ อยู่ในตำแหน่งปัตตนิ แปลว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยจะได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าสลับเรือนกันเป็นอนุเกษตร แปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาวะตัวตน อาจจะมีแนวโน้มของการที่เราอาจจะต้องไปดูแลแก้ไขช่วยเหลือกับเพศตรงข้าม แต่ก็เราก็จะได้รับการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพศตรงข้ามได้ด้วยเช่นกัน แต่การดูแลการช่วยเหลือการมีตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อย เพราะว่าดาว ประจำตัวของคุณเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับ ตามจริงมันก็เป็นดาวคู่สมพลและฤกษ์แต่มันมีดาวเกตร่วม อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นดาวคู่สมพลแล้ว เพราะดาวมันเกินกำลัง และเล็งไปที่ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งกันแล้วมีดาวความรักอยู่ด้วยในช่วงประมาณ1 ถึง 8 ธันวาคม ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงการทะเลาะกับเพศตรงข้าม หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญานะครับ แบบนี้เป็นต้น คิดอะไรทำอะไรอาจจะต้องเหมือนกับถนอมน้ำใจกับในเรื่องของเพศตรงข้าม กับการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นด้วย จริงๆไม่อยากให้โฟกัสแค่เพศตรงข้ามนะ ทุกเพศเลยอ่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดกับใครอ่ะ ติดต่อสื่อสารกับคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยกับคนทุกคนเนี่ยเราก็ต้องพยายามปฏิบัติโดยความเท่าเทียม และก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป พยายามอย่าติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากจนเกินไปในช่วง 1-8 ธันวาคม หลังจากนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูใช่ไหมครับและดาวคู่ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นกันเนาะแต่ว่าดาวคู่เนี่ยจะย้ายออกไปก่อนก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวคู่จะโคจรตกเรือนมรณะแปลว่าใครที่มีประเด็นมีปัญหาตั้งแต่ 1-8 ธันวาคมเนี่ยจะมีโอกาสจบและเลิกลากันได้ในช่วงประมาณวันที่ 8 ธันวาเป็นต้นไปเพราะดาวคู่ครองคนรักเนี่ยจะเดินเข้าสู่เรือนมรณะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นความขัดแย้งกันก่อนพอช่วงหลังเนี่ยพอดาวคู่เนี่ยเดินเข้าสู่เรือนมรณะปุ๊บแปลว่าจบผัดพรากเลิกลาบางคนอาจจะไม่ได้เลิกลาแต่เป็นการห่างหายกันไปทะเลาะกันไปก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ก็เลยอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการไม่ประติดประต่อในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้นหรือการติดต่อการสื่อสารต่างๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งกับในเรื่องของเพศตรงข้ามและก็คู่ค้าคู่สัญญาและในเรื่องของ การลงทุนแล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวตนของคุณเนี่ยจะโคจรออกไปที่ราศีธนูเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในตำแหน่งเรือนมรณะแปลว่าตัวตนของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการ ห่างไกลกันกับหุ้นส่วนต่างๆคู่ครองคนรักอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นในช่วงจังหวะหนึ่งจะต้องไปบุกป่าฝ่าฟันบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่ว่าต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยเพราะดาวประจำตัวของคุณจะโคจรตกเรือนมรณะเป็นมหาจักรนะครับมรณะแปลว่าการพลัดพรากจากไกลหรือการมี ในเรื่องของ สุขภาพอนามัยมีการเจ็บป่วยนะครับหรือมีเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการสอดส่องดูแลสุขภาพแล้วยังต้องสอดส่องดูแลของ ข้าวของเครื่องใช้นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการชำรุดเสียหายแตกหักแบบนี้เป็นต้นก็ต้องดูแลตรงนี้นิดนึงเนาะและร่วมกลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวปุตตะและดาวการเงินเนาะก็อาจจะทำให้เราอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่ต้องไปหาเงินหาทองจากถิ่นแดนไกลนะครับหรือบางทีคุณอาจจะแบบมีค่าใช้จ่ายสูงในช่วงจังหวะเดือนธันวาก็เป็นไปได้นะครับยิ่งใกล้ปลายปีแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภต้องเก็บเงินนิดนึงนะครับจะได้หมุนเงินได้คล่องเนาะแต่ว่าถามว่าหมุนเงินได้ไหมก็ยังหมุนเงินได้อยู่นะแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึง ดาวการเงินของชาวพฤษภเนี่ยนะครับคือดาวพุธได้โคจรอยู่ในเรือน มรณะนะครับเป็นตำแหน่งประด้วยแปลว่า การเงินของชาวพฤษภเนี่ยในช่วงแรกอาจจะติดติดขัดขัดมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมีในเรื่องของการที่ต้องมีการหมุนเงินต้องใช้เงินอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคือผมจะลงคลิปให้ก่อนเดือนธันวาคุณก็พยายามเก็บเงินนะครับในช่วงจังหวะเดือนนั้นเพื่อเราจะได้มีสภาพคล่องในเรื่องของเดือนธันวาอยู่เพราะดาวพุธเนี่ยจะอยู่ในเรือนมรณะทั้งเดือนธันวาเลยนะแปลว่าการเงินเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เดือนต้นเดือนธันวาจนไปถึงเดือนมกรานะครับอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยอาจจะต้องใช้เวลากับการแบบค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเก็บหอมรอมริบไว้ตั้งแต่แรกมันอาจจะทำให้ตัวคุณยังมีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินที่ยังพอไปได้เพราะว่าดาว ประจำตัวจากโคจรเข้ามากลุ่มกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำใช่ไหมครับก็จะทำให้ตัวเรามีกำลังในลักษณะของการหาเงินหาทองหารายได้ต่างๆมีณเมตตานะครับที่มีคนคอยสนับสนุนกายส่งเสริมบางสิ่งบางอย่างได้แบบเนี้ยเป็นต้นเนาะหรือใครแบบลงทุนแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการได้รับเงินเวนคืนหรือเงินเบี้ยประกันต่างๆก็อาจจะทำให้การเงินนั้นมีรูปแบบนะครับในเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆก็ดีได้ด้วยเช่นกันแต่ว่ามันก็จะเป็นทุกขลาภนิดนึงเพราะว่าคุณต้องเสียก่อนแล้วได้ทีหลังแบบนั้นเป็นต้นเนาะอะไรประมาณนี้นะครับหรือได้ก่อนแล้วเสียทีหลังก็ได้มันก็คือมีเงื่อนไขเขาเรียกว่าทุกขลาภ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ถูกไหมแต่ยังไงซะก็เก็บหอมรอมริบนิดนึงกับในเรื่องการเงิน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานสำหรับชาวพฤษภกันบ้างการงานของชาวพฤษภคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลข8ได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นตำแหน่งเทวีโชคและดาวมฤตยูจะถอยนะครับมาทับกับเรือน กัมมะแปลว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาวะการงานเกิดขึ้นบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอาจจะออกจากที่หนึ่งไปเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายแค่ตำแหน่งหรือ ในเรื่องของเขาเรียกว่าในองค์กรบริษัทต่างๆแค่อาจจะยังเปลี่ยนแปลงแบบอยู่ตรงนี้ก็ย้ายไปสาขานั้นสาขานี้แต่ยังอยู่ในบริษัทเดิมเครือเดิมอาจจะยังไม่ได้ออกไปที่อื่นอะไรแบบนี้สำหรับพนักงานประจำหรือ เงินรายได้ประจำแบบนี้นะครับก็ยังโอเคอยู่ยังมีแนวโน้มยังมีทิศทางที่ดีอยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงนะครับอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับบางคนที่อาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับในเรื่องของ การงานของตัวเราบางคนเราอาจจะมีผลงานก็ถูกปาดหน้านะครับหรือว่าถูกสกัดดาวรุ่งมีประเด็นมีปัญหาบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะราหูเนี่ยเป็นตำแหน่ง12กับลัคนาเขาเรียกว่าอยู่ตำแหน่งวินาศกับดวงชะตาเป็นข้างหลังเนี่ยลัคนาเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทนะครับในเรื่องของราหูราหูจะพินทุบาทในเรือนที่ 2เรือนที่4แล้วก็เรือนที่12ในเรือนที่12คือพินทุบาทถูกไหมในเรื่องการงานดังนั้นเนี่ยคือก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับกับในเรื่องของการงานและอยู่ในเรือนวินาศด้วยวินาศแปลว่ากระทันหันแปลว่าปุบปับฉับพลันแปลว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ใครทำอะไรลับหลังกับตัวคุณบ้างมีประเด็นมีปัญหาบ้างแต่นะครับไม่เยอะไม่มากหรอกก็พยายามสอดส่องดูแลนิดหน่อยนะครับแล้วก็อย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีอิทธิพลในเรื่องของ องค์กรต่างๆแล้วกันไม่งั้นจะมีประเด็นมีปัญหานะครับเราพยากรณ์เพื่อให้เราป้องกันไม่ใช่พยากรณ์แล้วมาตื่นตระหนกเนาะดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจเราก็แค่รู้ว่าโอเคเราไม่ควรยุ่งกับคนที่ไม่ควรนะครับแล้วสอดส่องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยก็แค่นั้นเองระมัดระวังเวลาคิดอะไรพูดอะไรเนี่ยเราก็ใช้สติในการดำเนินชีวิตทุกอย่างก็โอเคผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อีกนิดนึงนะครับอิทธิพลของดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนสุภะแล้วสุภะแปลว่าการเจริญเติบโตแปลว่าตำแหน่งชื่อเสียง ชาวพฤษภลัคนาพฤษภใครที่อยากได้ชื่อเสียงนะครับได้ในเรื่องของความสำเร็จ หรือได้ในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสสูงมากๆเลยเพราะว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีดาวความสำเร็จคือดาวเสาร์เดินหน้าแล้วนะครับหลังจากที่พักองศามา นานอยู่ประมาณ4เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ผ่านมาตอนนี้เดือนธันวาเนี่ยดาวเสาร์เดินหน้าแล้วนะครับทำให้ทุกอย่างของการเจริญเติบโตของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นโฟลว์มากขึ้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นและดาวลาภผลกับดาวมรณะก็โคจรเดินหน้าแล้วแปลว่าตัวคุณเองใครที่อยากจะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีโอกาสที่จะราบรื่นแล้วนะครับประสบความสำเร็จดีแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็กำลังจะเดินหน้านะครับในช่วงประมาณวันที่3ธันวาคมก็จะทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินโคจร ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีโชคมีลาภที่ดีมีณเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนที่ดีน้องๆนักศึกษาใครที่เรียนแล้วรู้สึกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนกระท่อนกระแท่นมีโอกาสจะจบการศึกษาได้แล้วนะครับหรือสามารถที่จะสอบผ่านหรืออะไรได้แต่ไม่ทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าการเตรียมตัวของเราด้วยดวงดาวเนี่ยบอกว่ามีโอกาสได้แต่ถ้าเราเนี่ยสวนทางกับการกระทำมันก็อาจจะไม่เกิดผลเลยแต่หรืออาจจะเกิดผลน้อยแต่ถ้าเกิดดวงดาวบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเรียนจบสูงมากๆเลยแล้วเราขยันกว่าเดิมเราพยายามอดทนอดกลั้นคุณก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์เป็นดวงสุดท้าย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือดาวอังคารได้โคจรไปเป็นประกุมลัคนาพฤษภนะครับ เป็นราชาโชคด้วย ใครที่โสดมีโอกาสที่จะมี คู่มีคนเข้าหา นะครับ มีคนเข้าหาตัวคุณได้นะ ส่วนใครที่ไม่โสดมีคู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีคู่ครองคนรักนั้น อาจจะมีโอกาสของการอ่อนใจนะครับ อาจจะมีโอกาสของการที่อยากจะเข้าหาเรามากขึ้น หรืออาจจะมีการที่แบบเราอาจจะได้ตัวติดกันกับคู่ครองคนรักมากขึ้น แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจาคำพูด หรือการกระทำในช่วงประมาณวันที่ 1-16 ธันวาคือช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาต้องระมัดระวังมีปากเสียงมีการทะเลาะกัน บางคนอาจจะมีการจบและเลิกลากันไปได้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ ในช่วงจังหวะแรก แต่พอในช่วง 16 ธันวาครึ่งหลังไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายออกไปทำให้ดาวประจำความรักของคุณนั้นกุมรักอยู่ แปลว่าคุณจะค่อยๆมีโอกาสของการที่แบบดีขึ้นนะครับ การที่ดาวคู่ครองคนรักเป็นประกุมรักเนี่ยแปลว่าเราจะได้เปรียบคู่ แปลว่าเรา อาจจะได้แบบใครที่อยากได้คอมมิตเมนต์เนี่ยต้องรอหลังวันที่ 16 ธันวานะครับ รอวันหลัง 16 ธันวาฟังดีๆนะครับ คุณถึงจะสามารถมีคอมมิตเมนต์ที่ดีได้ หรือสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี ในช่วงแรกเนี่ยลุ่มๆดอนๆอาจจะแบบเสี่ยงต่อการเลิกลากันได้สูงมาก แต่พอช่วงครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยดาวอาทิตย์เลื่อนออกไปปุ๊บเนี่ยดาวคู่กับกลุ่มรักเนี่ยแปลว่าเขาจะอ่อนกำลังลงทำให้เราสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ หรือสามารถที่จะร่วมอร่วยกันพูดจากันเจรจาติดต่อสื่อสารกันได้ดีขึ้นไป การมองทิศทางของความรักความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้น เขาจะอ่อนใจให้กับตัวเรานะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ แต่ก็อย่าใช้อารมณ์เพราะว่าดาวประจำคู่ครองคนรักยังเล็งกับดาวเกตสุริยาตมันคือการแบบวุ่นวายใจมีการแบบเหมือนกับใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจนะครับ ก็พยายามอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเนาะ ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไป ถ้าดวงคุณจะมีโอกาสก็มีแหละประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ